ลองขยับดูขยับได้ปะ ขยับหน่อยเร็ว ขยับได้อยู่บ่เอาเดินดู เดิน ดูครับพี่น้องมันสิย่างบ่ เบิ่งหนาวนะครับจนสั่นพุ่น โอ้ยังปล่อยบ่ได้ครับยังสั่นอยู่ ห่อไว้ห่อไว้ อาหารเรียบร้อยแล้วให้มันกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม กลางทุ่งนาครับ เมื่อคืนในช่วงประมาณตี 3ตี 4ครับประมาณนี้แหละครับผม ฝนตกลงมาอย่างคักเลยครับพี่น้อง ตกอย่างแห้งเลยครับ ออกมาก็เลยออกมาเบิ่งเป็ดครับผม ออกเบิ่งเป็ดน้อยครับ ออกมาแล้วเป็ดหนาวครับผม นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่ง หนาวครับ มันยังบ่ตายหรอกครับพี่น้องแต่ว่ามันหนาว ก็เลยเอาผ้าห่อไว้ครับผม นี่ครับ นะผมบริเฮ็ดแนวกันไว้นะครับเนาะมันก็ ฝนค่อนข้างที่สีแห้งอยู่ครับ ครับซุ่มที่ยังเหลือก็ยังได้ตัวนี้ก็ อาการหนักอยู่ครับผมเพราะว่ามันเจ็บขาครับนี่ ใกล้เตะมันครับผม ขาหักครับ ผมเลยจักสิเฮ็ดจังไดครับผม พอเราว่าเอาไว้รถเดี๋ยวมันสิต่อของมันเองครับผมก็เลยเอาไปครับ นี่ครับพี่น้อง เป็ดน้อยครับ นี่ครับตัวนี้เจ็บขาครับพี่น้อง ไปโบเป็นเลย กระดึบกระดึบไปนี่นะครับ หวังว่ามันสิต่อขาเร็วครับผม เปียกเมิดครับผม เนี่ยผมไม่ได้เฮ็ดหลังคาเนาะผมเฮ็ดมุมเนี่ยมุมเดียวครับ ครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ เอาผ้าห่อมันอุ่นกันครับผม ตัวส้มอยู่นี่ก็ ผมปล่อยออกมาครับพี่น้อง ปล่อยออกมา ให้มันยืดเส้นยืดสายครับอันนี้ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งอยู่ในเราครับ ส่วนหนึ่งในเราไม่ได้ออกมาครับฟักไข่อยู่ครับ ส่วนฟักไข่กับฟักไข่ครับผม นะครับไก่แม่ จุนะครับที่มันเตะ เป็ดน้อยขาหักครับ เตะเตะเดียวครับพี่น้องขาหักเลย ต่อหน้าต่อตาบาวี่เลยครับผม ครับพี่น้องมาสำรวจเบื้อง ในเราเป็ดดูครับ เพราะตอนช่วง ตี 3ตี 4เดี๋ยวฝนตกแห้งครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ครับแม่มันยังอยู่ครับ โอ้ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง แม่มันฟักไข่อยู่นี่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆนี่ครับ เปียกครับพี่น้อง หลังคาเห็ดบ่หมดครับ เดี๋ยวจะเห็ดให้มันครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็ฟักอยู่ครับ แค่แน่แต่มองนี้มีหลังคาครับพี่น้องระบบเปียก มีฟัก2ตัวครับ นั่นฟัก2ตัวนี้นะครับสิบ่ค่อยมิดได้ลูกปานใดครับ อันนี้ตัวนี้ครับผม นี่เนาะตัวนี้ ก็โอเคครับตัวนี้ตั้งหน้าตั้งตาฟักอยู่ครับ เปียกหมดเลยครับพี่น้องเพราะว่าตรงนี้มันเป็นลมไอ้ต้นตะกบครับ ต้นตะกบต้นขามครับผม กับหลังคาก็ได้ตรงนี้ครับผมเอาไป เก้าๆนี่ครับมาเห็นหลังคาให้มัน นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ขายสงกรานต์นี่ครับผมใหญ่ท่านบ่นี่ครับ อาจจะใหญ่ท่านอยู่หรอกครับผม ขายสงกรานต์ ช่วงปีใหม่ก็ขายไป10 กว่าโตครับ สงกรานต์กับนาทีท่านขายครับผม นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ทุ่งนาครับผม นี่ครับพี่น้องอันนี้คอกงัวครับ งัวพอมันก็หลายโตนะครับ 4-5 โตป่ะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ฟื้นแล้วครับผมฟื้นแล้ว เป็ดน้อยฟื้นแล้วครับผม กาไฟบ่มีวะ บ่ว่า บ่เห็นเลยบ่กาไฟ <laughs> นี่ครับเป็ดได้ออกมาข้างนอกกันมันก็ดีใจครับผม ก็เพื่อปีกบินไปบินมาครับ ก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันบ่ลงให้หน้าครับผม มันบ่ลงให้หน้าครับเพราะให้หน้าเป็นหน้าปังครับผม ดีต้นบ่ลงครับ น้ำหงเลยครับฝนตกแห้งดีครับนี่ เมื่อวานผมมีน้ำเลยครับนี่ เมื่อคืนฝนตกน้ำก็เลยมีน้ำหงครับ ครับบรรยากาศ ทางทุ่งนา เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับอันนี้หางเฟือง นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งเขาครับพี่น้องโอ้เขาเขียวครับให้นี่ เขาเขียวครับเขากำลังขึ้นครับ โอ้ย เบิ่งเป็ดน้อยครับเป็นยังไงล่ะ พอลูกได้แล้วบ่ ครับดีขึ้นแล้วเมื่อกี้นอนเจอนอนหงายท้องอยู่ครับ อันนี้ดีขึ้นแล้วครับผม เอา ห่อไว้ต่อ จังบ่ตายครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อเพิ่นดังไฟแล้วครับพ่อเพิ่นดังไฟเดี๋ยวผมจะเอามันไปผิงไฟครับ อันนี้ก็ปล่อยสักพักนึงก่อนครับเป็ด ปล่อยสักพักก่อนครับปล่อยให้มันเล่นครับข้างนอกก่อนครับ บ่ว่า นี่ครับพี่น้อง นี่ครับจะหายดีแล้วครับผม ลองขยับดูขยับได้ปะ ขยับหน่อยเร็ว ขยับได้อยู่ปะเอาเดินดู เดิน ดูครับพี่น้องมันสิย่างบ่ เบิ่งหนาวนะครับจนสั่นพุ่น โอ้ยังปล่อยบ่ได้ครับยังสั่นอยู่ ห่อไว้ห่อไว้ ห่อไว้ก่อนครับผม เป็ดน้อยมันหนาวพดครับ เมื่อนี้ยังไม่ได้เอาเหยื่อมาให้ครับเดี๋ยวสายๆครับ สายๆผมยังจะเอาเหยื่อมาเกลือครับ นะครับปล่อยมันเล่นนี่ก่อนครับ โอเคครับพี่น้องครับ บ่าววีกับผ้ามาเบิ่งเป็ดซ้ำนี่แหละครับผม ก็มีเป็ดน้อยเนาะครับเนาะกำลังอัน มันหนาวอยู่ผมกำลังอบอยู่ครับให้มัน ย่างได้ขยับได้มันเศร้าหนาวกับผมก็สิปล่อยไปหาแม่มันคือเก่าครับ โอเคครับผมบ่าววีขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม พาพี่น้องมาบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับหลังฝนตกครับ ฝากกดติดตามให้บ่าววีแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม